750 สกาวาทีถามว่า จิตมีเวทนา ละถึง จิตมีสัญญา ละถึง จิตมีเจตนา ละถึง จิตมีปัญญา หลุดพ้นได้ หลุดพ้นทั้งสองคือ ทั้งปัญญาและจิตหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า จิตมีโมหะ หลุดพ้นได้ หลุดพ้นทั้งสองคือ ทั้งโมหะและจิตหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 751 สกวาทีถามว่า จิตมีผัสสะ มีโมหะ หลุดพ้นได้ หลุดพ้นทั้งสองคือ ทั้งผัสสะและจิตหรือ ปรวาทีตอบว่า ถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า หลุดพ้นทั้งสองคือ ทั้งโมหะและจิตหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 752 สกาวาทีถามว่า จิตมีเวทนา มีโมหะ ละถึง จิตมีสัญญา มีโมหะ ละถึง จิตมีเจตนา มีโมหะ ละถึง จิตมีปัญญา มีโมหะ หลุดพ้นได้ หลุดพ้นทั้งสองคือ ทั้งปัญญาและจิตหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า หลุดพ้นทั้งสองคือ ทั้งโมหะและจิตหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น 753 ปรวาทีถามว่า ไม่พึงกล่าวว่า จิตมีราคะ มีโทสะ มีโมหะ หลุดพ้นได้หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า จิตที่ปราศจากราคะ ปราศจากโทสะ ปราศจากโมหะ หมดกิเลส หลุดพ้นหรือ สกาวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง ปรวาทีกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น จิตมีราคะ มีโทสะ มีโมหะ ก็หลุดพ้นได้ วิมุจจติกถา จบ